เฮ้ยนี่หมุนมั่วๆเลยยังไม่หยุดเลยมามันแตกมาพอเลยนะพอเลยนะไม่โลภนะผมบอกเลยนะผมมาเร็วแตกเร็วก็ต้องหยุดเร็วนะฮะผมบอกเลยนะฮะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายและไม่ควรลอกเลียนแบบ
สวัสดีครับทุกท่านมาเจอกันกับเฮียเข้มนะฮะเฮียเข้มกลับมาเจอกับทุกท่านในวันนี้นะฮะจะมาอยู่กับ Ramses' Revenge นะฮะแห่งเนี่ยนะเกมตื่นตาตื่นใจนะกับทุน หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะ <laughs> เป็นค่าย Relaxgaming นะ จัดไป หนึ่งห้าร้อยหมุนมือก่อนหมุนมือก่อนโอ้ย ตายห่าลืมดู bet สองร้อยห้าสิบ ว้ายใครมาตั้งอะไรวะเนี่ย ผมเองนะโทษใครไม่ได้ฮะ โอ้นี่หมุนเล่นนะหมุนเล่นยังไม่เข้าสักบาทนะลองดูก่อนนะ อันนี้ผมยังไม่ซื้อฟรีสปินนะ ลองหมุนนะ โหแม่งเกมไม่ค่อยจะจ่ายด้วยนะ อู้ จะหมดแล้วเนี่ยห้าร้อยผม เอาสองตัว เอาเอาเอาคืออะไรเฮ้ยได้ฟรีสปินเหรอ เฮ้ยไม่ต้องซื้อ เฮ้ยหมุนเลยไม่ต้องซื้อเฮ้ยผมไม่ต้องซื้อผมว่าผมโอเค โอ้มาฟรีสปินจ้า ฟรีสปินจ้าก็ถือว่าโอเคนะสำหรับห้าร้อยที่เสียไปมาดูว่าผมจะได้ห้าร้อยผมคืนไหมนะ วายมันจะเดินทางนะฮะ จะจากมันก็จะกินไปเรื่อยนะเอ้า ไม่รู้ดิไม่รู้เดี๋ยวบวกยิ่งกินยิ่งบวกดีสปินเข้าไปนะ อักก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 ักเออสวยจ้าหุยเอาดิวะ ไม่รู้ล่ะไม่รู้ล่ะ รู้แต่ว่าโอ้มันไม่ขาดทุนนี่ผมชอบมาก หมุนมามั่วๆอย่างนี้แล้วผมได้อย่างเงี้ยผมบอกแล้วผมผมพอใจนะ ไม่รู้ดิผมพอใจเลยแหละ สิบเอ็ดหมุนเนี่ยเต็มที่เลยครับพี่ โอ้โหอะไรอะอะไรอะอะไรมันคือตัวสัญลักษณ์อะไรมันโคตรแพงในสี่ร้อยแปดสิบ เอาแล้วผมได้คืนหมดแล้วอะ ที่เหลือต้องเป็นกำไรป่ะ มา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 เรื่อยๆจ้ะสามร้อยจ้ะโอ้โหเบ็ดละห้าสิบ เอ้ยไม่ธรรมดานะเว้ยบวกการหมุนไปอีกอ่าไปลูกไป โอ้ยมันก็จะกินไปเรื่อยๆนะแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆโอ้ยสัญลักษณ์ฟาโลไม่เข้าครับ เอ้ยโอ้ยเกือบดี ไม่ไม่ดีเว้ย โอ้โห ทำเป็นเล่นนะทำเป็นเล่นนะคูณไปเรื่อยๆนะตัวคูณมันค่อนข้างหนักนะฮะ เดินมาฝั่งซ้ายเนี่ยลูก พูดที่มันเดินไกลไปแค่นั้นเองฮะแต่ที่นี่ผมได้ฟรีสปินนะ สุดท้าย โอ้ยได้มาอีกสองหมุนจ้า รอดไป ตอนนี้ผมได้พันสี่นะ ไม่รู้ดิผมไม่รู้ดินึกออกปะ คุณคุณศูนย์โอ้ยอะไรวะ คุณโคตรโหด คุณโคตรโหด เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โห เฮ้ยนี่หมุนมั่วๆอะไรยังไม่หยุดเลยมามันแตกมาสองพันหนึ่งร้อย รีสปินไปอีกนั่นไง โอ้โห ไม่ต้องสืบ โอ้โหเอาเข้าอีกเข้าอีกอะแก๊กเข้าไปเข้าไป เป็นยังไงล่ะจ๊ะ สามพันแปดคุณผู้ชม พอเลยนะพอเลยนะไม่โลภนะผมบอกเลยนะ เวลาที่ผมโลภผมโดนตลอดนะ ผมมาเร็วแตกเร็ว ก็ต้องหยุดเร็วนะฮะผมบอกเลยนะฮะอืมไม่มีเล่นต่อนะฮะเมื่อกี้ยังไม่ได้ซื้อฟรีสปินเลยนะตั้งใจหมุนเล่นๆมันเข้านะสามพันแปดนะครับทุน หนึ่งหมื่นห้าร้อย ขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ครับบวกไปเลยครับ สองพัน กว่าบาทครับจบเลยฮะ จบจริงๆครับไม่ใช่ สองพัน เอ่อ สามพัน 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 ต้นๆ สามพันสี่ร้อย ประมาณนี้นะฮะที่ได้ขึ้นมานะ ไงผมฝากกดติดตาม channel เฮียดำสายปั่นด้วยนะแล้วก็ข้างใต้คลิปมีโปรโมชั่นดีๆเข้าไปรับกันด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ